วันที่ 20 ตุลาคม 2564 เวลา 13:30 น.กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับแม่กองบาลีสนามหลวง และวัดโมลีโลกยาราม จัดพิธีถวายทุนการศึกษาพระภิกษุและสามเณร โครงการสนับสนุนศาสนทายาท สืบสานและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยมีพระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาค 10 ประธานฝ่ายสงฆ์ นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ประธานฝ่ายฆราวาส นายกิติพันธ์ พานสุวรรณ รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์ อธิบดีกรมการศาสนา และผู้บริหารกรมการศาสนา เข้าร่วมพิธีถวายทุนในครั้งนี้ ณ วัดโมลีโลกยาราม เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร โดยได้ถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุและสามเณรที่สอบบาลีสนามหลวงได้ในปีการศึกษา 2564 ตั้งแต่เปรียญธรรม 3 ประโยค ถึงเปรียญธรรม 8 ประโยค ในสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี สำหรับการดำเนินการถวายทุนการศึกษาพระภิกษุและสามเณร กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ได้ดำเนินการทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยในส่วนกลางจัดพิธีถวายทุนณวัดโมลีโลกยาราม จำนวน 300 ทุน ทุนละ 5,000 บาท ส่วนภูมิภาค 68 จังหวัด ดำเนินการถวายทุนการศึกษาแก่พระภิกษุและสามเณร ตามความพร้อม เหมาะสมกับบริบท และสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่ จำนวน 500 ทุน ทุนละ 5,000 บาท เพื่อสนับสนุนการศึกษาพระภิกษุและสามเณร ให้เป็นผู้มีความรอบรู้ และแตกฉานในพระธรรมวินัย ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนสามารถนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ไปอบรมสั่งสอนแก่พุทธศาสนิกชน เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต และเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนทายาท รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่สถาบันศาสนา ให้ดำรงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน